สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เป็นที่ที่วุ่นวายอย่างที่คิดจริงๆ ยิ่งเป็นซอยแคบๆก็ยิ่งวุ่นวาย
นี่ก็ด้วย นั่นก็ด้วย มีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมด
แวะมาดูกันได้เลย ของเล่นเจ้าตูบมีเสียง ที่เหมาะจะเป็นของขวัญสำหรับคุกกี้เด็ก
อ่ะนี่ไง ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ของเล่นเจ้าตูบ ว่าแต่มันขยับแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำอะไรกับมันเน่ะ บอกมาตรงๆ
มีลานอยู่ใต้ขนปุกปุยน่ะ เพราะงั้นมันก็เลยขยับได้
ว่าไงนะ ถึงยังไงก็คงต้องลองตรวจสอบดูซะแล้ว เท่าไหร่นะ
15 เหรียญเท่านั้นจ้า ให้ราคาถูกสุดๆเลยนะเนี่ย
นับว่าแพงสำหรับนักรบดาโกโก้ แต่ก็เอามาอันนึง
จ้า นี่เลย ขอให้เล่นให้สนุกล่ะ
ซื้อจนได้สินะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนสาธารณรัฐเนอะ อีกอย่างมันก็ดูคล้ายๆเจ้าหมาป่าของฉันด้วย
ระวังหน่อย เดี๋ยวก็เดินชนหรอก
นี่อะไรนะ พายเยลลี่ปลาเฮอริงแบบตอนนั้นนี่ เอาเยลลี่ปลาเฮอริงมาทำเป็นพายงั้นเหรอ พวกคุกกี้สาธารณรัฐนี่คิดอะไรอยู่ดูไม่ออกจริงๆ
อ่ะ ซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ
เออ มันมีความหวานจากเยลลี่ปลาเฮอริงอยู่พอสมควรเลยนะ
หวานเหรอ
ลองชิมดูสักอันสิ
ไม่ได้ของกินแปลกๆแบบนี้จะ
งั้นก็ไม่ต้องกิน
สักอันคงไม่เป็นไรมั้งไม่ได้ฉันตกหลุมพรางอะไรแบบนี้เหรอถ้าฝ่าบาทคุกกี้ดาโกโก้รู้เข้าจะโมโหไหมนะ
ท่านราชานะ เป็นผู้ที่เข้าใจพวกเราดีกว่าที่เราคิดนะ ไม่งั้นท่านคงไม่ส่งพวกเราให้เป็นตัวแทนอาณาจักรมาที่นี่หรอก
นั่นสินะงั้นกินสักอันแล้วกัน อร่อยความหอมมันของเยลลี่ปลาเฮอริงกับความหวานอย่างพอดีมันช่างลงตัว เดี๋ยวนะทำไมฉันพูดอะไรอย่างกับพวกรีวิวร้านอาหารแบบนี้ ทำไมอยู่ๆทำหน้าตึงขึ้นมา
เจ้านั่น
อ๋อจริงด้วยคุกกี้หน้ากากขาว
น่าจะยังไม่สังเกตเห็นพวกเรานะ แอบตามไปกันเถอะ
เจ้านั่นจะไปไหนกันแน่นะ อ๋อ จู่ๆก็หายไปแล้ว ทั้งๆที่อยู่ตรงหน้าแท้ๆ
ว่องไวมากจริงๆ ประมาทไม่ได้แล้ว ซอยนี้มีทางแยกออกเป็นสองทาง มันคงไปทางใดไม่ก็ทางหนึ่ง
งั้นเธอไปซ้ายฉันไปขวา
ดี งั้นแยกกันตามหาเธอ ตรงนี้เป็น หาดโคลนที่คุกกี้รสสาหร่ายทะเลทำงานอยู่ตอนนั้นนี่ เหมือนมันกำลังนำไปสู่ความมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ คิดไปเองหรือเปล่านะ
<laughs> เยี่ยมมากที่ตามมาได้จนถึงนี่
เจ้านี่ หรือว่าจะล่อให้ฉันมาตรงนี้
เข้ามาสิ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจุดจบที่แท้จริงเป็นไง
ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่ หมาป่าครีมหิมะคิดว่าไง เธอก็คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีใครเหมือนกันสินะ งั้นคงต้องไปทางฝั่งที่คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ไปแล้วล่ะ อะไรนะ เหมือนจะมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมมาจากทางนั้นนะ คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ต้องต่อสู้อยู่แน่ๆรีบไปกันเถอะ